บทที่ 4 การวางแผนกลยุทธ์ Strategic Planning ว่าด้วยแนวคิดเบื้องต้นของการวางแผนกลยุทธ์ ครอบคลุมรายละเอียด ความเป็นมาพัฒนาการของการวางแผนกลยุทธ์ ความหมายและความสำคัญของการวางแผนกลยุทธ์ แนวคิดการวางแผนกลยุทธ์หรือการวางกลยุทธ์เกิดขึ้นมาได้อย่างไร คำว่ากลยุทธ์ในภาษาอังกฤษเรียกว่า strategy มีรากศัพท์มาจากคำว่า strategos ในภาษากรีก ซึ่งเป็นรากฐานมาจากศาสตร์ทางด้านการทหาร โดยถ้าพิจารณาจากทางประวัติศาสตร์ แนวคิดเชิงกลยุทธ์หรือยุทธศาสตร์ทางการทหาร ถือว่าตำราพิชัยสงครามซุนวู หรือในเล่มภาษาอังกฤษที่เรียกว่า The Art of War นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ที่ทำให้เกิดความสนใจในเรื่องของการวางแผนกลยุทธ์หรือการวางกลยุทธ์เกิดขึ้นมาสำหรับในทางการบริหารทั่วไปและในการบริหารธุรกิจ ความสนใจอย่างแท้จริงดูจะเริ่มต้นได้ไม่นานนัก กล่าวคือในช่วงทศวรรษที่ 1950 มูลนิธิภายใต้การนำของโรเบิร์ต แมคนามารา อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดของสหรัฐอเมริกาในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมกับมูลนิธิคาร์เนกีได้สนับสนุนให้นักวิชาการของมหาวิทยาลัยต่างๆในสหรัฐอเมริกาหลายมหาวิทยาลัย ได้ทำการวิจัยเชิงประยุกต์ยุทธศาสตร์ทางการทหาร จากผลงานของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนทางการบริหาร สำหรับผลงานวิจัยเชิงบุกเบิกคือ งานของ R.A. Gordon และ J.E. Harwell เรื่อง Higher Education for Business ที่เสนอให้การศึกษาด้านการบริหารจำเป็นต้องขยายขอบเขตให้กว้างขึ้น และผนวกเอาวิชาด้านนโยบายธุรกิจ เข้าไว้ในหลักสูตรด้วย ทั้งนี้เพื่อสร้างให้นักบริหารมีทักษะในการแก้ปัญหามากยิ่งขึ้น เป็นที่ปรากฏชัดว่านับตั้งแต่ทศวรรษ 1960 เป็นต้นมา คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ได้รับการยอมรับว่าเป็นแกนนำสำคัญของการบุกเบิกขัดเกลาและผลักดันให้ศึกษา ด้านการจัดการเชิงกลยุทธ์ กลายมาเป็นแนวคิดที่น่าสนใจ กับมีผลต่อการพัฒนาธุรกิจของโลกตะวันตกเป็นอันมาก สำหรับนักวิชาการที่เป็นแกนนำสำคัญที่ควรได้รับการยกย่องประกอบด้วย เคนเนธ อาร์ แอนดรู เอช อีกอร์ อันซอฟ อัลเฟรด ดี ชาเลอร์ จูเนียร์ และไมเคิล อี พอร์เตอร์ ซึ่งงานเขียนของนักวิชาการดังกล่าวนี้ ถูกนำไปใช้ในการอ้างอิงโดยนักศึกษาทางการบริหาร ของมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วโลก อาจกล่าวได้ว่าการพัฒนาแนวคิดและเทคนิคการวางกลยุทธ์ในองค์กรภาคเอกชนที่ประสบความสำเร็จ เช่น บริษัท General Electric หรือกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาบอสตันเป็นต้น ถือเป็นแรงผลักดันในการสร้างความสนใจอย่างจริงจังของกิจการอื่นๆ โทมัส แอล วิลแลน แอนด์ เดวิด เจ ฮังเกอร์ ก็ได้แบ่งพัฒนาการของการจัดการเชิงกลยุทธ์เป็น 4 ระยะ ระยะที่ 1 การวางแผนการเงิน ซึ่งในระยะแรกนั้นเป็นการแสวงหาทางเลือกที่ดีกว่าในการควบคุมการดำเนินงานของกิจการ โดยใช้เครื่องมือทางการเงินและงบประมาณประจำปี ซึ่งยังเป็นลักษณะของการวางแผน ระยะสั้น สำหรับระยะที่ 2 พัฒนาการมาสู่การคาดการณ์หรือการวางแผนคาดการณ์อนาคต เป็นการแสวงหาทางเลือกในการวางแผนเพื่อสร้างความเจริญเติบโตที่มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น โดยเป็นการคาดการณ์อนาคตที่ยาวไกลกว่า 1 ปี หรือยาวไกลกว่าแค่งบประมาณประจำปี ระยะที่ 3 เป็นการพิจารณาสถานการณ์ภายนอก หรือเป็นระยะที่เรียกได้ว่าการวางแผนกลยุทธ์ เป็นการแสวงหาแนวทางเพิ่มเติมความสามารถในการตอบสนองความต้องการของตลาด และการโต้ตอบกับการแข่งขันด้วยวิธีคิดในเชิงกลยุทธ์มากยิ่งขึ้น และระยะที่ 4 การจัดการเชิงกลยุทธ์ เป็นการแสวงหาแนวทางในการจัดการทรัพยากรทั้งหลายของกิจการ เพื่อพัฒนาความสามารถและความได้เปรียบในการแข่งขัน และเพื่อช่วยให้กิจการประสบความสำเร็จอย่างถาวร ดังนั้นในวาระที่ 4 เป็นการสร้างความสมบูรณ์ของวาระที่ 3 หรือการวางแผนกลยุทธ์ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และยังเกี่ยวข้องกับการหาแนวทางในการนำไปสู่การปฏิบัติ และการควบคุมการปฏิบัติที่ได้ผลอีกด้วย สำหรับการประยุกต์การจัดการเชิงกลยุทธ์ในองค์การภาครัฐ สถานการณ์ที่ท้าทายการจัดการขององค์การภาครัฐในอนาคตมีมากยิ่งขึ้น จนทำให้นักบริหารรัฐกิจจำเป็นต้องแสวงหาวิธีการในการรับมือและโต้ตอบกับสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หรือกล่าวได้ว่าองค์การภาครัฐนั้นถูกท้าทายด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทั้งภายนอกและภายในองค์การ ดังนั้นนักวิชาการรัฐประศาสนศาสตร์ปัจจุบันตระหนักร่วมกันว่าพรมแดนของการจัดการภาครัฐและภาคเอกชนค่อนข้างเลือนลาง ศาสตราจารย์ไบรสันให้ความเห็นว่าการวางแผนกลยุทธ์ช่วยสร้างสรรค์การสื่อสาร การมีส่วนร่วม การคำนึงถึงความแตกต่างด้านค่านิยมและผลประโยชน์ การเสริมสร้างการตัดสินใจตามหลักพื้นฐานของความมีเหตุผล และที่สำคัญที่สุดคือก่อให้เกิดความสำเร็จในการปฏิบัติอย่างแท้จริง นักวิชาการรัฐประศาสนศาสตร์จำนวนมากมีความเห็นร่วมกันว่า การประยุกต์ในองค์กรภาครัฐจะนำไปสู่ประโยชน์สำคัญหลายประการ ได้แก่ 1. เสริมสร้างการคิดและการปฏิบัติในเชิงกลยุทธ์ กล่าวคือนักบริหารรัฐกิจหรือนักรัฐประศาสนศาสตร์ จะต้องประมวลข้อมูลทั้งจากภายนอกและภายในองค์การให้ความสนใจต่อกลุ่มผลประโยชน์ที่หลากหลาย พร้อมๆกับการคำนึงถึงการเรียนรู้ในองค์การ เพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินภารกิจในอนาคตที่ชัดเจน 2. ว่าด้วยการปรับปรุงการตัดสินใจ จะต้องทุ่มเทความสนใจต่อปัญหาสำคัญ และต่อสถานการณ์ที่ท้าทายในอนาคตขององค์การ กับต้องสามารถแสวงหาวิธีการที่จะรับมือหรือป้องกันปัญหา ตลอดจนความต้องการที่จะเกิดขึ้นได้อย่างทันการ การวางแผนกลยุทธ์จึงช่วยให้นักบริหารรัฐกิจ หรือนักรัฐประศาสนศาสตร์กำหนดเจตนารมณ์เชิงกลยุทธ์ และแนวทางการดำเนินงานต่างๆในอนาคตได้อย่างชัดเจน และสอดคล้องต้องกัน 3. เน้นย้ำความรวดเร็วในการสนองตอบและปรับปรุงการปฏิบัติงาน การบริหารรัฐกิจหรือรัฐประศาสนศาสตร์ที่ได้ผล ขึ้นอยู่กับความชาญฉลาดและความรวดเร็วในการสนองความต้องการของผู้รับบริการ ทั้งภายในและภายนอกองค์การ ขณะเดียวกันก็ต้องมีความรวดเร็วในการตอบโต้กับสถานการณ์ด้านต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ดังนั้นความสามารถในการปรับกลยุทธ์ด้วยการเพิ่มพูนสมรรถนะในการปฏิบัติงานให้สูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นเสน่ห์และบารมีของนักบริหารรัฐกิจหรือนักรัฐประศาสนศาสตร์ ประการที่ 4 การเสริมสร้างคุณค่าและคุณประโยชน์ให้แก่บุคลากรผู้เป็นสมาชิกขององค์การกล่าวคือ การจัดการเชิงกลยุทธ์เป็นการผลักดันให้องค์การเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างเป็นขบวนกล่าวคือว่าความสำเร็จในการจัดการภาครัฐขึ้นอยู่กับการผนึกกำลังระหว่างผู้กำหนดนโยบาย ผู้บริหารระดับสูง ระดับกลาง และระดับต้น รวมถึงบรรดาสมาชิกขององค์การทั้งหมด จึงเป็นผลให้คนของรัฐทุกคนมองเห็นลู่ทางของอนาคตร่วมกัน เห็นความเพื่อความอยู่รอดของกิจการในอนาคตสำหรับความเป็นมาของการวางแผนกลยุทธ์ในระบบราชการไทย ซึ่งถ้ากล่าวถึงการวางแผนกลยุทธ์นะคะ ตรงนี้ก็คือให้นักศึกษาทราบเป็นที่เข้าใจร่วมกันนะคะว่า โดยปกติเนี่ยในภาคเอกชนจะนิยมเรียกว่าการวางแผนกลยุทธ์ นะคะฐานแนวคิดการวางแผนกลยุทธ์ถ้าในส่วนขององค์กรภาครัฐนะคะนิยมใช้คำว่าการวางแผนยุทธศาสตร์ซึ่งแน่นอนก็มาจากคำว่าภาษาอังกฤษคำเดียวกันก็คือ strategic planning แต่เอกชนนิยมเรียกการวางแผนกลยุทธ์ภาครัฐการวางแผนยุทธศาสตร์นะคะโอเคก็มาดูความเป็นมาของการวางแผนกลยุทธ์ในระบบราชการไทยนะคะซึ่งการปฏิรูประบบราชการเมื่อปี 2545 ส่งผลให้มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการบริหารงานและการปรับปรุงโครงสร้างส่วนราชการในทุกกระทรวงทบวงกรมครั้งใหญ่ ทั้งนี้ก็มีผลมาจาก พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 พ.ศ. 2545 และพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม พ.ศ. 2545 ที่มีผลบังคับใช้นะคะเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2545 โดยมาตรา 3/1 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับที่ 5 ก็ได้ระบุว่า มุ่งเน้นให้การบริหารราชการแผ่นดินต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนและเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐดังนั้นฐานแนวคิดการวางแผนกลยุทธ์หรือที่ในภาครัฐเรียกว่าการวางแผนยุทธศาสตร์นะคะ ก็จะ เข้ามามีบทบาทและความสำคัญในการวางแผนของส่วนราชการเพราะว่าเป็นการวางแผนที่เพื่อให้เกิด ผลประโยชน์ประชาชนและมุ่งผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ดังนั้นเมื่อมีการปฏิรูประบบราชการไทยพ.ศ. 2545 ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบงบประมาณนะคะคือระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลลัพธ์เชิงยุทธศาสตร์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Strategic Performance Based Budgeting หรือ SPBB ซึ่งเดิมทีนะคะใน 2545 สำนักงบประมาณก็ได้นำระบบงบประมาณรูปแบบใหม่มาใช้ที่เรียกว่า PBB หรือ Performance Based Budgeting และก็สมัยของรัฐบาลทักษิณชินวัตรก็ได้เพิ่มคำว่า Strategic ขึ้นมาก็คือเน้นย้ำความสำคัญว่าระบบงบประมาณต้องมุ่งเน้นผลลัพธ์หรือผลสัมฤทธิ์ตาม ยุทธศาสตร์ Strategic ก็คือยุทธศาสตร์นะคะจึงกลายมาเป็นระบบงบประมาณ SPBB หรือ Strategic Performance Based Budgeting และก็เป็นระบบงบประมาณที่ ใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะดังนั้นระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงานตามยุทธศาสตร์ ก็ทำให้เกิดการกระจายความรับผิดชอบในการวางแผนและการบริหารงบประมาณแก่กระทรวงกรม พ.ศ. 2546 กระทรวงก็เริ่มจัดทำแผนยุทธศาสตร์ เพื่ออะไรการจัดทำแผนยุทธศาสตร์ทุกกระทรวงต้องมีแผนยุทธศาสตร์เพื่อนำไปขอ จัดตั้งคำของบประมาณหากไม่มีแผนยุทธศาสตร์ไปงบประมาณก็อาจจะยังไม่ได้รับการอนุมัตินะคะ ดังนั้นเมื่อจัดทำแผนยุทธศาสตร์ก็จะนำไปสู่การเสนอ ตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีตามลำดับ ประเด็นต่อมาการวางแผนกลยุทธ์คืออะไรก็มาเรียนรู้ความหมายของการวางแผนกลยุทธ์ ก่อนอื่นก็มาดูความหมายของการวางแผนก่อนซึ่งนักศึกษาก็ได้เรียนรู้กันไปตั้งแต่บทที่ 1 แล้วนะคะว่าการวางแผนหรือ planning คืออะไรก็คือการคิดเรื่องอนาคตการควบคุมอนาคตการตัดสินใจการตัดสินใจเชิงบูรณาการและกระบวนการในการจำแนกแจกแจงเหตุผลและ เชื่อมโยงหรือสรุปได้ว่าเป็นการตัดสินใจล่วงหน้าถึงอนาคต นะคะความต้องการหรือเป้าหมายที่ต้องการให้เกิดขึ้นในอนาคตและตัดสินใจเลือกกำหนดวิธีการทางเลือกเพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายในอนาคต คำว่ากลยุทธ์ก็มีนักวิชาการจำนวนมาก ที่ได้ให้ความหมายไว้ในที่นี้ อาทิเคนเนธ แอนดรูได้นำแนวคิดกลยุทธ์มาเผยแพร่ครั้งแรกในงานเขียนสุดคลาสสิกชื่อ The Concept of Corporate Strategy ได้นิยามให้ความหมายคำว่ากลยุทธ์ว่าเป็นสิ่งที่องค์การสามารถสร้างขึ้นได้และเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นต่อองค์การโดยอธิบายถึงกรอบแนวคิดที่ยังคงใช้อยู่มาจนถึงปัจจุบันว่าจุดแข็งจุดอ่อนเป็นสิ่งที่องค์การสามารถสร้างขึ้นได้จากภายในได้ในขณะที่โอกาสและภาวะคุกคามเป็นสิ่งที่เป็นไปได้จากภายนอกที่จะเกิดขึ้นต่อองค์การหรือก็สามารถสรุปนิยามของเคนเนธ แอนดรูเนี่ยได้ว่ากลยุทธ์นะคะก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นมาจากการวิเคราะห์ สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอกภายในก็คือการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนขององค์การในขณะที่ภายนอกก็คือวิเคราะห์สิ่งที่เป็นโอกาสและ คุกคามภาวะคุกคามก็วิเคราะห์จากสภาพแวดล้อมทั่วๆไปอย่างเช่นสภาพแวดล้อมทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีสิ่ง แวดล้อมนะคะแล้วก็กำหนดมาเป็น กลยุทธ์ที่มีความเป็นไปได้ขององค์กร สำหรับไมเคิล อี พอตเตอร์ได้ให้คำจำกัดความของกลยุทธ์ว่าเป็นหลักการพื้นฐานทั่วไปในการแข่งขันขององค์การธุรกิจเป็นการเลือกชุดกิจกรรมที่มีความแตกต่างอย่างรอบคอบเพื่อส่งคุณค่าจากส่วนผสมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจึงกล่าวได้ว่าตามความหมายของไมเคิล อี พอตเตอร์เนี่ยคำว่ากลยุทธ์ นะคะก็คือการที่องค์กรเลือกกิจกรรมที่มีความ แตกต่างจากองค์กรอื่นๆ หรือ กลยุทธ์ที่มีความเป็น เอกลักษณ์เพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้องค์กรเนี่ยความแตกต่างและความเป็นเอกลักษณ์จะทำให้องค์กรได้เปรียบในการแข่งขัน แอนเดอร์สันได้นิยามกลยุทธ์ว่ากลยุทธ์เป็นการค้นหาอย่างไตร่ตรองและรอบคอบเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการที่สามารถพัฒนาความได้เปรียบในการแข่งขันและความสามารถให้แก่องค์การธุรกิจและยังกล่าวอีกว่า ความได้เปรียบในการแข่งขันเกิดจากการสร้างสิ่งที่มีความแตกต่าง นั่นคือความแตกต่างระหว่างองค์การของคุณของคู่แข่งจะเป็นพื้นฐานของความได้เปรียบขององค์การ ดังนั้นเนี่ยจากนิยามของนักวิชาการข้างต้นที่กล่าวมา เราจึงจะเห็นโฟกัสคำสำคัญของคำว่ากลยุทธ์ ก็คือเน้นที่ความแตกต่าง ความมีเอกลักษณ์ เพราะว่าอะไรความแตกต่างความมีเอกลักษณ์เนี่ย คือมันสะท้อนคุณค่าอัตลักษณ์ขององค์กรที่จะทำให้องค์กรเราเนี่ย นะคะ มีความได้เปรียบนะคะ แล้วก็สามารถยืนอยู่ใน ตลาดการแข่งขัน ความได้เปรียบในการแข่งขันได้ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรธุรกิจหรือองค์กรภาครัฐก็ตาม เพราะว่าภาครัฐก็ได้ประยุกต์แนวคิดทางการวางกลยุทธ์ของภาคธุรกิจเอกชนมา องค์กรภาครัฐการคิดกลยุทธ์ก็ต้องเกิดจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอกเพื่อกำหนดกลยุทธ์ที่เป็นเอกลักษณ์ ความแตกต่างให้กับองค์กรเพื่ออะไรมันยืนอยู่ได้ ความอยู่รอดได้อย่างยั่งยืนนั่นเอง และนักวิชาการอีกท่าน เฮนรี่ มินเบิร์ก เฮนรี่ มินเบิร์ก ได้อธิบายนิยามความหมายของคำว่ากลยุทธ์ โดยใช้หลักการที่เรียกว่า 5P ซึ่งหลักการ 5P ก็มาจาก P 5 ตัว ซึ่งได้แก่อะไรบ้าง P ที่แทนความหมายทั้ง 5 ตัว กล่าวได้คือ P1 Strategy is a plan ก็คือกลยุทธ์คือแผน ดังนั้นแผนคืออะไรก็คือการกำหนดทิศทางหรือแนวทางการดำเนินงานในอนาคต สำหรับ P2 Strategy is a pattern กลยุทธ์คือแบบแผนหรือรูปแบบ คำว่า pattern แบบแผนหรือรูปแบบก็คือ แบบแผนพฤติกรรมในการปฏิบัติงานที่เป็นไปอย่างต่อเนื่องในแต่ละช่วงเวลา P3 Strategy is position คำว่า position ก็คือการกำหนดฐานะหรือตำแหน่ง กลยุทธ์ในความหมายของตำแหน่งก็คือเน้นไปที่ความสำคัญของฐานะหรือตำแหน่งของกิจการในสนามแข่งขัน ดังนั้นนะคะ องค์กรต้องรู้จักนะคะว่าตำแหน่งขององค์กรอยู่ ตรงไหน ตลาด หรือ กลุ่มผู้รับบริการขององค์กรเป็นไปในทิศทางใด หากองค์กรขาดความเข้าใจในฐานะหรือตำแหน่งทางตลาด หรือความรู้ความชัดเจนเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในการแข่งขัน ก็อาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวต่อการเสนอบริการ ต่างๆในตลาดสินค้าหรือบริการได้ ยกตัวอย่างอาทิเช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏ เชียงใหม่ ถ้าเราวิเคราะห์บริบทสภาพแวดล้อมนะคะ ในตำแหน่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏเราก็อาจจะทราบโดยทั่วกันโอ้โหมีศักยภาพสมรรถนะด้าน การเป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตบัณฑิต ครูเป็นสำคัญ ดังนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์จุดเด่นคือตำแหน่งที่สำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏถ้าเราเข้าใจจุดนี้แล้วก็ทำให้ บัณฑิตที่ผลิตไปเนี่ยสามารถ รองรับต่อตลาดแรงงานด้านครู และก็มีศักยภาพกว่าสถาบันอื่นๆได้นะคะ หรือนอกจากนี้ไม่ใช่แค่ด้านครูเท่านั้น เราจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเราจะเน้นความสำคัญที่เรื่องของ ท้องถิ่นสังคม เราจึงเห็นว่าตรงนี้ตำแหน่งของราชภัฏก็ยังเน้นการผลิตบัณฑิตเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและ สังคม นี่ก็คือการเข้าใจของตำแหน่งของ ตนเองนะคะ หรือหากมองไปที่ประเทศเกาหลีใต้ เมื่อมองพูดถึงเกาหลีใต้ใช่ไหม เราก็ นึกถึง K-pop ก็คือวัฒนธรรมดนตรี K-pop ดังนั้นแหละนี่สะท้อนให้เห็นว่าเกาหลีใต้รู้สิ่งที่เป็นจุดเด่นอัตลักษณ์ของ ประเทศตัวเองในเรื่องของการมีความเข้มแข็งเรื่อง K-pop นะคะ และก็สามารถส่ง K-pop ออกไปสู่ตลาดต่างประเทศได้และฐาน K-pop ก็จะเห็นว่ามีแฟนคลับ ในประเทศไทยด้วยแล้วก็ ทั่วโลกนะคะ นี่ก็คือการทราบวิเคราะห์ตำแหน่งฐานะของประเทศได้อย่างเหมาะสม สำหรับ P4 Strategy is Perspective ก็คือนะคะกลยุทธ์ก็คือทัศนภาพในที่นี้หรือ ภาพในอนาคตที่ต้องการให้เกิดขึ้นหรือจุดมุ่งหมายที่ต้องการให้สมาชิกขององค์การยึดถือร่วมกัน อาจจะเรียกได้ว่าจะเป็นวิชั่นวิสัยทัศน์ก็ได้นะคะ อย่างจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมีทัศนภาพหรือวิสัยทัศน์ที่ ให้องค์กรต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงประชาชนนะคะขับเคลื่อนไปด้วยกัน เช่น จังหวัดเชียงใหม่ก็มีวิสัยทัศน์ที่ว่า นครแห่งชีวิตและความ มั่งคั่งนี่ก็คือภาพทัศนภาพมุมมองที่ต้องการให้ เกิดขึ้น หรือมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็จะมีวิสัยทัศน์ที่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำ ระดับประเทศในการผลิตและพัฒนาครู และเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนา ท้องถิ่น P5 Strategy is a ploy กลยุทธ์ก็คือ การเดินหมาก การเดินหมากในที่นี้ก็คือกลยุทธ์ก็คือ กลวิธีในการเดินหมาก กล่าวคือในสถานการณ์ที่มีการต่อสู้หรือการแข่งขันสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือ การเอาชนะ เพราะ การเอาชนะนั่นคือสิ่งที่เดิมพัน นะคะที่สำคัญ ดังนั้นในความจำเป็นเช่นนั้น ทุกฝ่ายจึงต้องวางกลยุทธ์โดยคำนึงถึงการใช้อุบายในการดำเนินงาน กลวิธีในการเดินหมากเดินเกมเพื่อเอาชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ดังนั้นในความหมายโดยเนื้อแท้แล้วเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเสมอในการแข่งขันทางธุรกิจ หรือในการเจรจาต่อรองระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ รวมทั้งการต่อรองทางการค้าระหว่างประเทศ และที่ชัดเจนที่สุดก็คือในการทำสงคราม ดังนั้นการวางกลยุทธ์ในแง่มุมนี้อาจถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้น มานานแล้วนะคะ จึงสามารถสรุปได้ว่าการวางแผนกลยุทธ์ strategic planning คือกระบวนการตัดสินใจเพื่อกำหนดทิศทางในอนาคตขององค์กร โดยกำหนดสภาพแวดล้อมในอนาคตที่ต้องบรรลุ และกำหนดแนวทางในการบรรลุสภาพการที่กำหนด บนพื้นฐานของการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างเป็นรอบด้านอย่างเป็นระบบ ก็คือจะต้องคำนึงถึงสภาพการที่ต้องการให้เกิดศักยภาพหรือขีดความสามารถขององค์กร และการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมต่างๆ ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม การเมืองและ สิ่งแวดล้อม สำหรับประเด็นสุดท้ายในบทนี้ ความสำคัญของการวางแผนกลยุทธ์ การวางแผนกลยุทธ์มีความสำคัญกล่าวคือ 1. การวางแผนกลยุทธ์เป็นรูปแบบการวางแผนที่ช่วยให้หน่วยงานสามารถพัฒนาตนเองได้ทันกับสภาพการเปลี่ยนแปลงอย่าง เหมาะสมนะคะ โดยเฉพาะสภาพแวดล้อมภายนอก ในด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการวางแผนกลยุทธ์สามารถทำให้องค์กรสามารถปรับตัว ได้ทันกับสภาพแวดล้อม 2. การวางแผนกลยุทธ์เป็นรูปแบบการวางแผนที่ช่วยให้หน่วยงานภาครัฐในทุกระดับ มีความเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้น สามารถกำหนดกลยุทธ์ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ เหมาะสม โดดเด่นให้กับองค์กร 3. การวางแผนกลยุทธ์เป็นรูปแบบการวางแผนที่สอดรับกับการกระจายอำนาจ 4. การวางแผนกลยุทธ์เป็นเงื่อนไขหนึ่งของการจัดทำระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน Performance Based Budgeting หรือระบบงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลลัพธ์เชิงยุทธศาสตร์ Strategic Performance Based Budgeting SPBB และ 5. การวางแผนกลยุทธ์เป็นการวางแผนที่ให้ความสำคัญต่อการกำหนดกลยุทธ์ที่ได้มาจากการคิดวิเคราะห์ใหม่ๆ ดังนั้นการวางแผนกลยุทธ์จึงสามารถสรุปได้ว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญยิ่งในการตัดสินใจของนักบริหาร เพื่อจำแนกแจกแจงแสดงเหตุผล และเชื่อมโยงแนวทางการดำเนินงานด้านต่างๆขององค์การในอนาคตเข้าด้วยกัน การวางแผนที่สำเร็จจำเป็นต้องคำนึงถึงกลยุทธ์ในแง่มุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Plan Pattern Position Perspective and Point ทั้งนี้เพราะในการตัดสินใจขององค์การจำเป็นต้องคำนึงถึงความเป็นจริงของสภาพแวดล้อมภายนอก และพฤติกรรมต่างๆภายในองค์การประกอบด้วย